หลังฝนตกท้องฟ้าจะสดใสเสมอนะครับ ขบวน 254 นะครับ ต้นทางหลังสวนไปทางธนบุรีกำลังผ่าน ชุมทางบ้านเมงนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย อะตอมนะครับ 4405 นะครับ วันนี้มาตรงเวลาเลยทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ 4405 นะครับทำขบวนโดยอะตอมนะครับ รถไฟธรรมดาขบวนที่ 254 นะครับ ต้นทางหลังสวน ปลายทาง ธนบุรีนะครับ กำลังเข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุก ด้านหน้านะครับ จะเป็นชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อรับส่งผู้โดยสาร นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะวันที่ ท้องฟ้ามีเมฆฝนนะครับ ผ่านไปแล้วครับ นี่นะครับ วิ่งหนีพายุฝนออกมาจากราชบุรีนะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกหนักที่ราชบุรีนะฮะขบวนที่ 254 นะครับ วิ่ง ผ่านราชบุรี ผ่านโพธาราม ผ่านบ้านโป่งมานะครับ แล้วก็ผ่านชุมชน บ้านเมงนะครับอำเภอบ้านโป่งราชบุรีนะครับ เข้าจอดด้านหน้าจะเป็นชุมทางรถไฟหนองปลาดุก นะกำลังจอดรับส่งผู้โดยสารอยู่นะครับฝากติดตามช่องหนอมไหนชาแนลด้วยนะครับ